กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
ส่วนซุ้มใบเสมาบางซุ้มเนี่ยนะครับก็มาตั้งอยู่กลางถนนเป็นภาพที่ให้ความรู้สึกสับสนยังบอกไม่ถูกพื้นที่ที่พอจะมีเหลืออยู่บ้างเนี่ยนะครับก็คือลานโล่งทางทิศเหนือที่ติดกับผนังอุโบสถซึ่งก็ใช้เป็นทางสัญจรในชุมชนได้ไปด้วยนะฮะเมื่อเดินมาถึงด้านหน้าก็คือทิศตะวันออก ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่ภายในอุโบสถ ที่ แต่เดิมเนี่ยปิดล้างเอาไว้ แต่ในปัจจุบันครับจากความร่วมมือของชุมชนก็จะได้จัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อให้เหมาะแก่การสักการะบูชาหลวงพ่อดำพระพุทธรูปประธานศักดิ์สิทธิ์ภายในโบสถ์ความเป็นมาของสองบรรทัด ของ สวนสวรรค์เนื่องจาก เป็นวัดร้างและก็ไม่เคยพบอยู่ในระเบียนวัดหลวงแต่อย่างใดแสดงว่าวัดสวนสวรรค์เนี่ยมีฐานะเป็นวัดราช จึงเป็นการยากที่จะสืบสาวประวัติว่าสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะใครเป็นคนสร้าง จากการตรวจสอบพบเอกสารเพียงข้อความสั้นๆในประวัติศาสตร์ของวัด คหบดี นะฮะ ว่าวัดสวนสวรรค์เนี่ยร้างไปเมื่อปี 2463 จึงได้ รวมเข้าด้วยกันในปี 2519 โดยมีพระสงฆ์ของวัดคหบดีเป็นผู้ดูแลต่อมา ดังนั้นนะเมื่อไม่มีเอกสารเพียงพอจึงต้องอาศัยสิ่งก่อสร้างที่พบภายในวัดเป็นข้อมูลสำคัญในการกำหนดอายุสมัยความเป็นมาของวัดนี้ครับ ศิลปกรรมแห่งสวนสวรรค์สิ่งก่อสร้างเหล่านี้เนี่ยกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่แคบๆที่ล้อมไปด้วยชุมชนในขณะที่บางอย่างเนี่ยตกไปอยู่ในบริเวณบ้านคนที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของวัดนะฮะอุโบสถอยู่ในสภาพกึ่งสมบูรณ์ครับก็คือมีสภาพทรุดโทรมแต่ก็ยังคง มีหลังคาเครื่องบนมุงกระเบื้องเอาไว้ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนทรงสูงขนาดเล็กกระทัดรัดราวๆ5ห้อง นะนับตามช่วงเสานะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเดิมหลังคาเนี่ยมีต้นไม้วัชพืชขึ้นรกนะฮะแต่ก็มีผู้ที่ถากตัดออกไปบ้างแล้วจึงเห็นรายละเอียด ว่าหลังคานั้นเนี่ยไม่ใช่กระเบื้องแผ่นเกล็ดเต่ามุงหากแต่ อยู่ทางเข้า อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุสบถเหรอ นะแล้วก็แหงนหน้าขึ้นไปมองก็จะเห็นว่าเคยมีเพิงหลังคาลาดยื่นออกมาแต่พังไปแล้วเหลือแต่เพียงไม้บางชิ้นแล้วก็แนวเสาด้านหน้าอันเป็นรูปแบบที่พบในอาคารสมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเอง ภายในอุโบสถครับประดิษฐานหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปประธานปางวิชาปางมารวิชัย เขาโครงดูเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะราวๆสมัยอยุธยาที่เคยปิดทองแต่ก็หลุดลอกออกไปจนเหลือแต่ ลักสีดำนะฮะ มีพระสาวกสององค์ครับยืนถวายอัญชลีผนังภายในสองข้างเนี่ยก็จะเจาะรูเว้าเป็นรูปโค้งนะ ยอดแหลมเรียงกัน ส่วนด้านหลังพระประธานเนี่ยไม่มีประตูแต่เจาะหน้าต่างเล็กๆ2ช่องแล้วก็เมื่อแหงนหน้าขึ้นไปมองเห็นดาวเพดานเนี่ยก็จะเขียนลายทองบนพื้นสีแดงที่ยังอยู่ในสภาพดีมีดาวเพดานบางส่วนนะครับหลุดร่วงลงมา เป็นแผ่นไม้ฉลุเขียนสีแดงแสดงเห็นถึงการซ่อมแซมในสมัยหลังลงมานั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ